วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปีที่กรุงรัตนโกสินทร์ครบ สองร้อย ปี นางเดินทางลงมากรุงเทพครั้งแรก เพื่อเรียนในระดับมัธยม พักอยู่ย่านเจริญกรุงเขตยานนาวาค่ะ พอจบปริญญาตรีปุ๊บ ก็สอบเข้าเป็นข้าราชการกรุงเทพมหานคร ในตำแหน่งนักพัฒนาชุมชน บรรจุเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งกทมให้สิทธิ์เลือกเขตในตอนนั้นก็เลยเลือกเริ่มต้นชีวิตราชการที่สำนักงานเขตยานนาวา วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ย้ายเปลี่ยนตำแหน่งเป็นเจ้าพนักงานปกครองระดับสี่ที่ฝ่ายทะเบียน แล้วสอบเลื่อนระดับเป็นเจ้าพนักงานปกครองระดับหกได้ที่ฝ่ายปกครองเขตบางคอแหลม จากนั้นย้ายไปฝ่ายทะเบียนเขตพระโขนง แล้วก็ขอย้ายกลับมาเป็นเจ้าพนักงานปกครองเจ็ดบที่ฝ่ายทะเบียนและฝ่ายปกครองของเขตยานนาวา นางได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าฝ่ายทะเบียนที่เขตพระโขนง แต่พอครบสองปีก็ขอย้ายกลับมาเขตยานนาวา จากนั้นได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตและผู้อำนวยการเขตที่เขตพระโขนง ร่วมทุกข์ร่วมสุขทำงานกับเพื่อนข้าราชการและบุคลากรซึ่งเป็นทีมที่มีศักยภาพสูง คณะกรรมการชุมชนทั้ง สี่สิบสี่ ชุมชนเก่งมาก รักและเมตตานางเสมอมาจนปัจจุบัน มีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนที่ยอดเยี่ยมมาร่วมกันขับเคลื่อนเพื่อเปลี่ยนพระโขนงให้เป็นเมืองน่าอยู่ สนุกและรู้สึกลำพองมากค่ะ ว่าทีมเราดั่งพยัคฆ์ติดปีก รู้สึกว่าไม่มีประเด็นท้าทาย ทุกอย่างช่วงนั้นเหมือนลงตัว เหลือเวลาอีกสองปีจะเกษียณ จึงตัดสินใจเข้าไปเป็นผู้ตรวจราชการ แต่ผู้ใหญ่บอกว่ายังพอทำงานสร้างประโยชน์ได้อยู่ ก็ขอให้ทำหน้าที่ผอ.เขตต่อ จึงตัดสินใจกลับบ้าน มาเกษียณที่ยานนาวา ด้วยเหตุผลเพราะเรารู้จักคนรู้จักพื้นที่สามารถทำงานได้เลย โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเรียนรู้ คุ้นเคยกับชุมชนที่เห็นเราเป็นเหมือนลูกหลาน เป็นพี่เป็นน้อง ภาคเอกชนมีเมตตามาร่วมเป็นคณะขับเคลื่อน การมีส่วนร่วมเพื่อการพัฒนาเขต เจ้าอาวาสวัดทั้ง สิบ แห่งในพื้นที่ ผู้อำนวยการสถานศึกษาในพื้นที่ทั้ง ยี่สิบหก แห่ง รวมทั้งโรงเรียนผู้สูงอายุยานนาวา หน่วยงานภาครัฐทั้งในและนอกสังกัดกรุงเทพมหานคร สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ให้การสนับสนุน ทำให้การทำงานในฐานะผู้อำนวยการเขตเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ ถ้าใครรู้จักนางจริงๆ จะทราบว่าเป็นคนขี้เกียจและเฉื่อยชามาก ไม่เคยวางเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ใดๆในชีวิต มารับราชการก็คิดว่าจะเกษียณที่สี่ห้า แต่จะเป็นคนที่ทบทวนตัวเองก่อนนอนทุกคืนค่ะว่า เราภูมิใจกับเรื่องอะไรตลอดวันที่ผ่านมา เราได้ทำอะไรเพื่อใครบ้าง ความภาคภูมิใจคือการได้เป็นข้าราชการกรุงเทพมหานครที่ทำราชการในเมืองหลวงของประเทศ มีเรื่องท้าทายบนความคาดหวังสูงสุดของคนเมืองหลวง ชีวิตการทำงานที่มีความสุขที่สุดก็คือช่วงที่เป็นนักพัฒนาชุมชน ที่มีหัวหน้าและพี่ๆเพื่อนๆที่เก่งและดีที่สุด ดรีมทีมของจริงค่ะ ซึ่งตลอด สามสิบหก ปียังรักทุกคนเสมอญาติ ช่วงที่ทำงานสนุกที่สุด คือช่วงที่เป็นหัวหน้าฝ่ายทะเบียน เพราะมีผู้อำนวยการเขตที่เป็นแบบอย่างในการทำงาน นายเก่งมาก อบรมบ่มเพาะ สอนงาน ขัดเกลาเราทั้งการครองตน ครองคน และครองงาน ปกป้องคุ้มครอง ทุกอย่าง ทำให้มีความรู้สึกประหนึ่งว่าต่อให้ฟ้าถล่ม ก็จะมีท่านคอยค้ำไว้ให้ เพื่อนๆหัวหน้าฝ่ายทีมที่พระโขนงและทีมที่ยานนาวาเรารักใคร่ปรองดอง และที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็คือน้องๆ เจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนที่เป็นข้าราชการมืออาชีพ สุขที่สุดกับคำกล่าวที่ว่าพวกเราอยากทำอย่างนี้แหละ แต่ไม่มีใครพาทำ พวกเราเหนื่อยที่สุดแต่ก็สนุกที่สุดกับการทำงานเชิงรุก พวกเราพัฒนาและเติบโตไปด้วยกัน เราช่วยกันสร้างและทำให้ผู้อำนวยการเขตได้ไปรับรางวัลระดับประเทศทั้งสำนักทะเบียนดีเด่นและ จี อี ซี ซี แต่ช่วงที่ยากลำบากที่สุดคือตอนที่เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตค่ะ เนื่องจากผอ.เขตย้ายเข้าสำนักผู้ตรวจ สองท่าน ย้ายเขตหนึ่งท่าน ทำให้ต้องรักษาการผอ.เขตสามรอบรวมเจ็ดเดือนกว่า ซึ่งบางช่วงผู้ช่วยอีกหนึ่งตำแหน่งว่างด้วย ทำงานแบบ ทรี อิน วัน แต่โอกาสอย่างนี้ก็ทำให้เราขึ้นรับตำแหน่งผู้อำนวยการเขตแบบไม่เงอะงะ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดช่วงนั้นอยู่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะทิ้งประชาชนได้ยังไง เราทำงานกันหามรุ่งหามค่ำ และแล้ววิกฤตก็ทำให้มีโอกาสได้พบกัลยาณมิตร มีวาสนาได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขทำงานกับเทวดาเดินดิน ที่ฟ้าส่งมาในช่วงที่ยากลำบากนั้น เราได้เรียนรู้จิตใจมนุษย์ในหลากหลายแง่มุมค่ะ อยากจะบอกน้องๆค่ะว่าพี่ไม่ใช่คนเก่ง แต่พี่โชคดีที่มีคนเก่งและดีอยู่แวดล้อม และทุกคนพร้อมให้การสนับสนุน ทุกความคิดและทุกความอยากจะทำของพี่ ทุกท่านที่กำลังชมคลิปนี้คือผู้มีส่วนในการมอบพลังบวก โอบอุ้มสนับสนุนให้นางเป็นข้าราชการกรุงเทพมหานครที่ดี เป็นผู้อำนวยการเขตที่สง่างาม กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ น้องๆอย่าหยุดพัฒนาตัวเองนะคะ รักประชาชนให้มากๆ เพราะถ้าเรารักมากพอเราจะอยากทำอะไรเพื่อคนเหล่านั้น นั่นหมายถึงจะส่งผลต่อสังคมและประเทศชาติในภาพรวม ตำแหน่งอยู่ไม่นาน แต่ตำนานจะอยู่ตลอดไปค่ะ ในชีวิตราชการยึดมั่นสองคำ คือเสียสละและอดทน ตามที่ท่านเจ้าคุณพระราชพัฒนากรวัดปริวาสราชสงคราม เมตตาพร่ำสอนในวัยเกษียณ ปรารถนาสองคำคือ สุขสงบ และมีอิสระดังใจหวัง ขอขอบคุณเพื่อนข้าราชการและบุคลากรที่จะเกษียณไปพร้อมกัน ขอให้ท่านประสบความสุขสงบและมีอิสระเช่นกันกับนาง มีสุขภาพแข็งแรง เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย มีความสุขในทุกสถานการณ์ บารมีแผ่ไพศาล ชนะมารทั้งปวง สุดท้ายนี้กราบขอบพระคุณคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครที่ให้โอกาสได้ทำหน้าที่อันทรงเกียรตินี้ ขอบคุณครอบครัว พ่อแม่ น้องๆ สามี ลูกหลาน ที่อดทนเสียสละและ support ทุกเรื่อง เพื่อไม่ต้องกังวลใดๆ และไม่กระทบการปฏิบัติหน้าที่ราชการตลอด สามสิบหก ปี ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมแสดงมุทิตาจิตในวันนี้ คำอวยพร คำขอบคุณ และกำลังใจ คือความทรงจำอันงดงามที่จะจารึกไว้ในใจตลอดไป และหากได้เคยล่วงเกิน ด้วยกายกรรมวจีกรรมทำให้ท่านเป็นทุกข์ ไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านจริงๆค่ะ
สวัสดีครับท่านผอ.นางนะครับเก้าปีเศษนะครับที่เราได้เริ่มรู้จักกันนะครับตั้งแต่ท่านผอ.เป็นหัวหน้าฝ่ายทะเบียนสำนักงานเขตยานนาวา สมัยนั้นผมไปตรวจราชการแล้วก็ตรวจงานทะเบียน ท่านผอ.เนี่ยทำงานด้านทะเบียนได้ดี หนึ่งในห้าสิบก็ว่าได้ผมยังภูมิใจนะครับว่ามีข้าราชการดีๆอย่างท่านผอ.นะครับ ที่สามารถจะมา ปรับเปลี่ยนแนวทางในการปฏิบัติงานให้ดูแลพี่น้องประชาชนได้ดีขึ้น แล้วผมก็ติดตามท่านผอ.มาโดยตลอดนะครับผมเห็นจาก Facebook ก็ดีจากที่อื่นก็ดีนะครับท่านผอ.ยังออกงานต่อเนื่องนะครับผมว่ามันเป็นบุญของชาวยานนาวานะแล้วก็เป็นบุญของกทมที่มีข้าราชการ ที่ที่ดีเอาใจใส่พี่น้องประชาชนนะครับ แม้ในวันจะสุดท้ายแล้วก็ยังทำงานอย่างเข้มแข็งเพื่อดูแลพี่น้องประชาชน ก็อย่าทิ้งกทมนะครับก็ถือว่ากทมเนี่ยเป็นครอบครัวเรา เป็นบ้านเรามีอะไรที่จะทำให้กับกทมได้ดีขึ้นได้ก็อยากให้ท่านผอนางนะช่วยกัน ช่วยทำให้กทมของเราดียิ่งยิ่งขึ้นไปสุดท้ายนะครับในการเสียชีวิตครั้งนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับ ในตลอดเวลาที่ทำงานมาโดยตลอดนะครับขอบคุณแทน ชาวกทมนะชาวยานนาวานะครับที่ ท่านผอนางได้ทุ่มเท วิริยะอุตสาหะทำให้สำนักงานเขตสวยขึ้นประชาชนมาอยู่ใน สำนักงานเขตมีความสุขนะครับแล้วขอให้ผลบุญตอบแทนบอกว่านางมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วจะอยู่เป็นกำลังใจให้ท่านผอ.ตลอดนะครับแม้ว่าจะเกษียณอายุเจอกันก็ทักทายนะครับขอให้มีความสุขครับสวัสดีครับ